สวัสดีค่ะ มีน้องๆ ถามกันเข้ามาเยอะเลย ถ้าหนูทำงานอยู่ต่างประเทศ รับเงินเดือนที่ต่างประเทศ แล้วอยากจะซื้อบ้านที่เมืองไทยให้ครอบครัวอยู่ หรือซื้อลงทุนปล่อยเช่าจะสามารถทำได้ไหม คำตอบคือ สามารถทำได้ค่ะ พี่ญาจะแบ่งทางเลือกออกเป็น 2 ทางเลือกคือ ทางเลือกที่ 1 ผ่อนตรงกับเจ้าของบ้านหรือผ่อนตรงกับบริษัทรับผ่อนตรง วิธีนี้จะเป็นวิธีที่ง่าย ไม่ต้องใช้เอกสารเยอะ มีเพียงบัตรประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านก็สามารถทำได้แล้ว ไม่ว่าจะเคยมีประวัติหนี้เสียมาก่อน หรือติดเครดิตบูโรก็ทำวิธีนี้ได้ แต่วิธีนี้ก็มีข้อควรระวังคือเราต้องทำสัญญาที่ชัดเจนและรัดกุม เรื่องการโอนกรรมสิทธิ์หลังจากผ่อนหมดแล้วจะเป็นอย่างไร หรือระยะเวลาในการผ่อนตรงสามารถทำได้กี่ปี และถ้าครบกำหนดระยะเวลาในการผ่อนแล้วจะต่อสัญญาอย่างไร มีค่าใช้จ่ายหรือไม่ ทางเลือกที่ 2 ทำเรื่องยื่นกู้กับธนาคารในเมืองไทย เหมือนการยื่นกู้ซื้อบ้านปกติ วิธีนี้จะใช้เอกสารเหมือนกับการยื่นกู้บ้านกับธนาคารทั่วไป เช่น หนังสือรับรองเงินเดือน ใบแสดงเงินเดือนย้อนหลัง 1 ปี รายการเดินบัญชีของธนาคารที่มีเงินเดือนเข้าย้อนหลัง 1 ปี บัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน ใบเปลี่ยนชื่อหรือเปลี่ยนนามสกุล ทะเบียนสมรสหรือใบหย่ากรณีที่มีการแต่งงาน และอาจจะมีการขอให้แสดงเอกสารเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวบริษัทที่เราทำงาน หรือเอกสารแสดงการเสียภาษีเป็นต้น ซึ่งในปัจจุบันนี้มีธนาคารหลายแห่งในประเทศไทยรับพิจารณาการซื้อบ้านจากผู้มีเงินได้ในต่างประเทศ ยกตัวอย่างเช่น ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคาร UOB ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารไทยพาณิชย์ เป็นต้น โดยแต่ละธนาคารจะมีเงื่อนไขในการปล่อยกู้และดอกเบี้ยที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับนโยบายของธนาคารนั้นๆ ในแต่ละช่วงเวลา พี่ญาหวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์กับน้องๆ ที่ทำงานอยู่ต่างแดนแต่ตั้งใจจะซื้อบ้านในเมืองไทยนะคะ ถ้าใครมีข้อสงสัยเพิ่มเติมหรือมีคำถามเกี่ยวกับการซื้อบ้าน การกู้บ้านสามารถสอบถามเข้ามาได้ที่โทรหรือไลน์ 0929500862 นะคะ วันนี้พี่ญาลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ